ให้เธอจงให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
เปิ้ล
ตรงไหนดีวะ
กระทะแฉกนะผม
ได้หมดอะ คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นปะ
เป็นส่วนไปแล้ว
เฮ้ย
ไว้เธอหวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม
เฮ้ย
ตกหัวตกเกียน
พี่แดกพี่แดกบิ๊กแอส
ตกเกียนหัวเนี่ยบ้าน
พี่แดกคูล่า
พี่แดกวงแคส
พี่แคทวงพี่แข็ง
พี่แข่งวงแหวน อาบอก ยังไม่มีใช่ไหม วิงแมนว่ะอย่างชอบเลย เจอตลอดไอ้เหี้ย แต่ก่อนนะหากันยากชิบหายอ่ะ
ตอนเนี้ย
เกลือนต้องบอกเงี้ย เอากับอาร์เก้าไหม
เฮ้ยมีเหรอเอามาดิ
ห้ามเมืองข้างๆยิงกันเมืองเมืองตรงเนี้ย
ไปไหม
เมืองตรงเนี้ยยิงกันเดี๋ยวยังไม่มีปืนเลยสัก
ไปไหม
โอ้พูดง่ายๆนี่แปลก
ไปเลย
กูมีแต่ฮาบอก
เออเรื่องมันไปไปเลย
พูดง่าย
ยังอยู่อีก
มึงได้ยินใช่ไหม
ๆอ๋อ ผมเคยเล่นมาเลนเจอร์
อืมเอานี้ไม่ได้
โอ้โหโดนตัวปลอม
เกมเกมเรียน
กลายเป็นมึงที่มาช้าสุดก็ก็เรียอะไรก็
กูวิ่งอยู่เลย
ไม่ไม่ต้องพูดมันฟังไม่ขึ้นแล้วน้อง น้องจ๋าฟังไว้นะ มันฟังไม่ขึ้นแล้วนะน้อง
งานหากู
ไม่ไม่หรอกขอบคุณนะ
จริงๆไปข้างบ้านเลย ข้างบ้านเลย
กูชุบมึงกูชุบมึงกูถึงแล้วกูถึงแล้ว มึงอยู่ด้านล่างไหนแหละ
ลงอุโมงค์มาลงอุโมงค์มา ให้เพื่อนตายไป
บ้าน
เราต้องช่วยเราต้องช่วยเราก่อน
กู
จะเป็นการดีที่สุด กูทำล้มตัวเดียวเองอะไปไปหลอยเขามา อุ้ยเพื่อนเราหนีได้เหรอ
มึงรีบ หนีหนีให้รอดนะเพื่อน
อุ้ยเจ็ดข้างหน้ามีสแกนสแกน สแกนไปนู่น สแกนไป
ข้างหน้าไหนก็มึงบอกว่าข้างหน้ามึง
อ่า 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 แต่เพื่อนได้ว่ะแต่เพื่อนได้ว่ะคิดไงวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยวะ ทำทำไมเนี่ย กูเองกูเองเพื่อนกูเองกูเอง
ผมไม่เคยเล่น เคยดูในเกม
อันตรงซ้ายมี
อุ้ยเหี้ยตีอื่น ใช่ปะ
ใช่เหรอ เกมเทพเจ้า
ต้องไปเก็บเพื่อนเรายังไม่เก็บเพื่อนเลยอะ
น่ามีเท่าไหร่มีกระสุนให้กูไหมเนี่ยไม่มีเหี้ยเลย แม่งเอ้ยแตกกัน
เกมเทพเจ้า
เนี่ยที่มึงบอกว่า มันไม่มีประโยชน์สำหรับกูมันโคตรน่ารำคาญเลยไอตัวมิราจตัวปลอมอะ
เฮ้ย
พระพุทธเจ้าได้เข้า เผาบ้านความบนที่
หมดยังไงครับมึงตายยัง
ยังยัง เก็บเพื่อนเลยเก็บเพื่อนเลยเก็บเพื่อนเลย
สามวิ หมดแล้ว
อันนี้หมดของจริง
เอาเหรอ
กระสุนก็ได้หมดแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
มีมีมีศพอีกไหมน่ะ
ไม่มีสืบเด้อ
กูไม่มีกระสุนกูไม่มีปืนเล่นเลย
กูมีกระสุนซึมนิดเดียวเองอะเก้าสิบหกนัด
มีแต่วิงแมนวะ
วิ่งมาเฮีย
วิงแมนมี
วิ่งมาเฮีย
มีอะไรที่มันไม่ใช่วิงแมนมีศพอยู่ไหนบ้าง
อยู่ตรงที่เพื่อนตาย
ตัวเดียวเนี่ยนะ
เยอะกว่านั้นอีกไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็นกูเห็น
อันนี้มันนี่ไงปืนที่มึงต้องการแฟลชไลน์
คล้ายๆของ
สวย
เพื่อนไม่พิมพ์กูพิมพ์เอง อันนี้น่าจะศพเพื่อนนะกูไม่ได้เก็บแล้วกัน เอ้ยมันศพมันน่าจะอยู่ข้างบนปะเออใช่ข้างบน เออใช่ใช่ศพอยู่ข้างบนมีศพหนึ่ง โอ้โหแต่ของไม่มีอย่าดู
อะไรอะหมดเลยอะ
เสียเวลามามาก แต่แต่ศพนั้นดูแล้วใช่ปะ
มันต้องเก่งขนาดไหนเขาเล่นบอลได้
ศพศพไกลๆเราอะดูแล้วใช่ปะ
อยากให้
ศพด้านล่างมีมีตัวเดียวอืม
มันคลานไปตรงไหนละ
หนีกันไปได้อะ
เฮ้ยไม่มีกระสุนลูกซองเลยอะเจ็ดเจ็ดมีไหม
มันเจ็บอยู่นะ ศพศพที่คานอ่ะไอ้ที่มึงยิงล้มแล้วมันคานคือมันตายแล้ว
ก็กู
กระสุนลูกซองตรงศพนี่ไง
ไหนคือกูกู
ตรงศพ
คือกูอยากจะบอกว่ากูยิงไปหลายตัวจนกูจำไม่ได้แล้วไงเย่
ก็ หมดแล้วนะ
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
อ๋อมันเพื่อนเก็บไปแล้วตรงตรงศพที่มึงเดินผ่านมาเมื่อกี้แหละพีพีเคอ่ะมันมีพีเคกับลูกซองกูยังไม่ได้
หมดแล้ว
แล้วศพไกลมีไหมศพไกลไม่น่ามีใช่ไหม
เก็บแต่เพื่อนมันเก็บไปหมดแล้ว ไม่มีวงมาอ๋อเราอยู่ตรงนู้น
กระสุนลูกซองกูเหลือสองนัดสุดท้ายอะ
อ้าวไอ้ ยา
หวังว่าเดินไปเดี๋ยวก็คงเจอนะ
ล็อกใช่ไหม
ใช่ไหม
เออไม่ได้เล่นนาน
ใช่
กูมีปืนเดียวเลยกูบอกเลยก่อนใช่
คงใช่ ปะ
ใช่
เข้าวงกันเลยก็ได้
มาเอเอกิฟเอบิ๊กไปหมดทุกตัว เหมย
กูเพิ่งรู้ว่าอุโมงค์มันลงมาทางนี้แหละ อืม
เฮ้ยเจ๊จริงเหรอ
อืม
หลังเราหลังเรา
มึงว่ากูยิง อันเนี้ยโชกุนโชกุน เออเฮียกูไม่เห็นมึงเปิดสักทีชิบหาย
<laughs>
เอาไว้ทำหอกใครน่ะ
What อ๋ออยู่ข้างใน โอเค
ทำไมกูใช้มันไม่ได้วะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ที่วันเสาร์
ขวานี่ใช่ไหม
What เอ้ยขวาแต่กูเดินมาซ้ายกูได้ยินเสียงธนูแถวเนี้ย
มันจะ
โอเคเจอละ
ถ้ามึงไม่เอาอ่ะ มันจบแล้วอ่ะ
ยัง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 
มันจบแล้ว
ยัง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  What
ตรงนู้นฮะ
ตีอะไรตีหรือหรือตีหรืออีกตีหนึ่ง
เออ เอ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่
สองสองแล้ว ตรงมึงก็มีตรงตรงกูก็โดนอ่ะเนี่ย นั่นแหละ เวทมันเอาเรื่องนะ มันหนีเก่งอ่ะ เวทเวทอยู่ไกลนู่นเลยอ่ะเวทอยู่ เอ้าแล้วมันยืนดูมึงเลยเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่มันหิวมันหิวมันชุบ
มึงชูกูด้วยไอ้สัสมึงนี่แม่งไม่มีแต่คนมันมีน้ำใจเลยเหรอวะไอ้เหี้ยหึ
หายาก
มุมกล้องกูอะ
ไอ้เหี้ย
เก็บของแล้วเห็นมึงอยู่ซ้ายล่างจอ
เออไอ้เหี้ยชิบหายแม่งมึงเหี้ยมากเลยอะ
ก่อนกันนะ
เอ้ากูเหนื่อยกับ
ลูกบิดอะ
กูหามึงมากเลย
ลูกบิดลูกบิด
แล้วมึงก็คานอยู่กัน กูหามึงตรงที่มึงก็ก็คานอยู่อย่างนั้นแหละ
แม่งกูกูหงุดหงิดไอ้เหี้ยมึงไม่เก็บไม่ว่าแบบเว้ยแต่ว่าแม่งเพื่อนก็ยังไม่เก็บกันไม่ชุบกันสองคนเลยไม่ชุบกันสักคนไอ้เหี้ยมึงไปเล่นคนเดียวเลยไปไอ้สัตว์
น่าสงสาร
เหี้ยเออ
อยากเล่นเล่นไปนะไม่เล่นนะ โอ้ยแย่ละ ไม่ไม่ไม่ได้เก็บไอ้นี่มาเลยเว้ยเจ็ด ไอ้พวกยาใหญ่อะไรพวกเนี้ยเกาะใหญ่ไม่ได้เก็บมาเลยเว้ย เดี๋ยวหาเก็บก่อน นี่ไง
โอ้โหไอ้เหี้ย กูมากูก็เจอเลยเหรอ
เพื่อนยิงไม่โดนแล้วหนึ่ง ล้มหนึ่ง
เสือ
ไม่สนตัวข้างหลังฮะ
ตอนนี้ก่อน
ยังไม่จบแต่ว่ามีบิตตี้อีกเหรอ
มันมีตัวหนึ่งนะ
นี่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 ตัวตัวนี้มีชุบทองตัวนี้มีชุบทองมันชุบไปแล้ว
ตรงเพื่อน
โอ้ยทีที่มา
มีชูพองอ่ะอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยชุบทองสองตัวเลยเหรอ
อีกตัว หนึ่งเลย
จบละ
เป็นวงการ
เฮ้ยเนี่ยชุบกูบ้างไอ้สัตว์
เมื่อมีชุบทองสองตัวเลยเว้ย ไอตัวตัวเวทแล้วก็ตัวตัวตัวที่เพื่อนยิงเมื่อกี้ล่าสุด
นะ ศพอยู่ไหนวะ สัตว์หาศพไม่เจอไอ้เหี้ย
โอ้ศพเยอะศพเยอะ ศพเยอะศพเยอะ ชิบหายแต่ไม่มีเวลาฟาร์มละ
มาอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ สองสควอตสุดท้ายฮะท่านผู้ชม
แฟนเรียน
กูขอร้องนะ กูไม่มีเวลาปั๊มเลือดเลยเนี่ยกูขอร้องนะ
มาให้ทันก็พอ
โอ้ดีจริงๆที่มีซิปไลน์
แล้วกูขอ defuse zipline ก่อนนะ
เดี๋ยวไอ้สัส
มันได้เหรอ deny deny เออ
มึงเชื่อปะเกาะกูยังไม่เก็บ
มี Phoenix อยู่ใช่ไหมมึงอะ
ไม่มี
เอาไหมกูมีเอาไหม
ไม่เก็บมา เอามามา
มีอันนึงไงรักเพื่อนขนาดไหนอะ มีแค่เดียวก็ให้อะ ไปฮิวให้เรียบร้อย ฮิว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  เฮ้ย ข้างบน มันขึ้นไปทำไมเนี่ยทำไมต้องเจอตี้ข้างบนอีกแล้วไอ้ที่มัน zipline ขึ้นไปข้างบนสุดอะ เอาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้มันที่ประจำ
เดจาวูสัตว์
เนี่ยเนี่ยมันที่ประจำเลยเว้ยมันทำทุกครั้งเลย
ที่โฆษณาเอง
ยิงแม่งดีไหมเนี่ย
เหลือแค่ต่ำมา
โอ้โหคาร์เบอร์ยิงโดนปะ
อ่ะกูไม่ต้อง ไม่โดนนี่โดนโดนก็ล้มไอ้สัส
เออไม่ไม่มันไม่ล้มมันไม่ล้มนัดเดียวไม่ล้มถ้าท้ายเกมอ่ะส่วนใหญ่มันมีเกาะมีอะไรกันหมดละ แต่มันน่าน่าจะแอบแล้วเพราะเสียงคาร์เบอร์ละ เฮ้ยใครยิงวะเพื่อนเราหรือใครวะ มีระเบิดยัดปะ
สี่
เพื่อนเราเพื่อนเรา
กูเสียงจริงแค่นี้ มีระเบิดยัดขึ้นไป จะเอ๋ กูขึ้นไปหามึงไม่ได้
มันจะลงมาวะมันลงมาปะไม่ลงเหรอ
โคตรเกลียดเลยอะ ห้าคัน
ทำไมไม่ลงวะกูเจ็บมันต้องลงมาแล้วนะ <laughs> มันล้มหนึ่ง มันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่ง
กูซ้ำเพื่อนมึงให้มึง ซ้ำใจอ่ะ
ล้มหนึ่งล้มเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะใครใครขึ้นได้บ้าง
ขึ้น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 ได้ขึ้นได้ขึ้นได้กูขึ้นได้
เจ็บเจ็บเจ็บ กูต่อยเลยละกันไอ้เหี้ย
แฮมแฮมจากทางนู้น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 มี ทางไหนวะเออนั่นเห็นไหมเห็นไหม
ทางนู้นมีแต่ทางไหนวะอะไรมึงเนี่ย หามึงจังวะ ขาเบอร์ เดี๋ยวนะขาเบอร์
ไหนวะ
แถวนี้แหละแถวนี้แหละยังไงเดี๋ยวละ
โอ้สองตัวไอ้นี่ตีหนึ่งตรงนี้สามเลยแฮมอยู่ตรงนี้สองตรงกูสองโอ้มันเก็บกระแดงไป ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินมาจ้าเอ๋เลยอ่ะ ยังชูบอีกเหรอ <laughs>
<laughs> จริงๆแล้วกูรู้นะว่าว่ามีชุบทองตัวหนึ่งอะแต่แบบเอ๊ะชุบมึงดีป่าวะ <laughs> วู้ฮู
ปิดกล้อง้ทำไม นะปิดกล้องทำไม ฮัลโหล
ฮัลโหล วุตกุบรู
เอ้ยเขาดูเขาเล่นอยู่เขาดู
จบที่โห damage สามพันสามเลยเหรอ
ฟัง